ไม่ไปไม่ได้แล้ว ถนนคนเดินหนองสูง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากบริเวณถนนหน้าโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูง ถึงหน้าวัดไตรภูมิ สัมผัสและซึมซับไปกับวัฒนธรรมผู้ไทยอันเลื่องชื่อ เลือกซื้อสินค้าโอท็อปและสินค้าชั้นนำของอำเภอหนองสูง ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมผู้ไทย อันยิ่งใหญ่ตระการตา เลือกชิมอาหารพื้นถิ่นหลากหลายชนิด เลือกชิมเมนูโคขุนตามที่คุณชื่นชอบ และพิเศษสุด พบกับการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าพื้นเมืองอำเภอหนองสูง โดยนางแบบกว่าร้อยชีวิต อย่าลืม อย่าพลาด สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พบกันที่ถนนคนเดิน อำเภอหนองสูง หน้าหนาวนี้ ไม่ต้องเที่ยวไกล ชวนคนรู้ใจ ไปหนองสูง มุกดาหารบ้านเฮา